เออบาทนี่
ของ เอฟ ซี แฟนช่องโต่งเต่งครับมันแนวทาง
คือปู่เยี่ยม อาจารย์ใจเขมิ้นบุกถึงบ้านปู่เยี่ยมเลยพี่น้อง
ปู่เยี่ยม
คอยกระพริบตาพี่น้องเอาว่าจังได เออบาทนี่ โอ้วาดงามพร้อมพี่น้องพูดน่ะ
โอ้ยนิ้วมือยังไม่ใหญ่แท้
<laughs>
โอ้ย อ่า
นิ้วมือยังไม่ใหญ่จริง
เออ นี่โป้แล้วนี่เด้อ
<laughs> งวดที่แล้วหั่นปูยกขึ้น มันก็เป็นศูนย์สามทุกขังอนิจจังเนาะ
อืม อืม
บัดนี้ทุกขังอนิอนิจจาเออคันว่าอนิจจามันสองอันนี้เนาะ
อืม
เอาบัดนี้ท่านผู้ชมมามาเบิ่งซอยกันบัดนี้ปู่เยี่ยมจะแปลเฉลยเป็นตัวใดกัน มื้อนี้
เดี๋ยวเขียนมา
วาดซ้ำมันละมันหรือที่เขียนตัวเลขเลย อดใจรอพี่น้องอดใจรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม หวดตีแบบปังๆกันเลยพี่น้อง ปังๆกันเลยหวดนี้ กำลังวาดปัญหากันอยู่พี่น้องตีปัญหาบ่สวดเลยแอด
เอ้าเป็นยกต่อกันจังซี่ล่ะยกนิ้วมือนี่นี่นี่
โอ้ยกมือต่อกันจังซี่
อ่า
มันก็สามสามแปดสามเท่านั้นแหล้ว
อ่า
คันว่าจังซั่น เอาแบบยัง โอ้น่าน่าน่าเอาว่าพี่น้องท่านผู้ชม ผู้ย่ำเฉลยกันแล้วพี่น้องอดใจรอห้ามกระพริบตาพี่น้องเป็นตัวใดนั่น ถึงมึกสิบ่ออกปานใดก็อย่ามันนะพี่น้องเนาะ แต่ก็เห็นชัดเจนคือเก่า
เอาสองหางก่อนละ
อืมสองหาง
อืม
ครับผม สามแปดสาม หกศูนย์หก
อืม
โอ้มันเป็นเลขหาบตัวนี้
อืมคันบ่จับอันสามไปใส่อัน สามแปดศูนย์
ครับผมสามแปดศูนย์
อืมหรือว่าหกแปดศูนย์ไปยังซั่น
หกแปดศูนย์โอ
สลับกัน้ได้
สลับกัน
อ้าวเดี๋ยว
นี่นี่ตัวนี้แหละเนาะ
อ่าเดี๋ยวสิเขียนสลับกันให้เบิ่ง สาม นะ
เอานี่ครับท่านผู้ชม อ่าแคปหน้าจอไว้น้องแคปหน้าจอเอาไว้อ่าตีเฉลยปัญหาออกมาแล้ว สามแปดสาม หกศูนย์หก หรือสามแปดศูนย์สามหกศูนย์ ห้องสั้นบ่ผู้เยี่ยม
อืมหลวงพ่อมันอยู่ในถ้ำมันนี่
โอ้อยู่ในถ้ำบ่
อืม
อุ้ยเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่เฮานี่แหม่
บ่อยู่เขาคิดจะกูดในถ้ำหมดละ
บ่ โอ้พี่น้องอันนี้นี่
เพิ่นนั่งจนเพิ่นเหลืองเออเฮ้อคือทองคำนี่ล่ะ
บ่เดี๋ยวก็เฮ้อออกเสียงบ่ออกเสียงบ่
คือพระพุทธรูปนี่ล่ะเออ ออกแสงมาบๆแล้วเนาะมีแต่เทว้ดาล่ะไปไหว้เพิ่นผู้ขาไปน้ำเขาเลยแล้วเขาสวนไปเนาะ
บ่ปุ ยโอ้ย โอ้ปู่ยังก็ไปนำเขา
เออไปน้ำเทวดานี่ล่ะ
ถอดจิตไปเลยเห็นบ่
เอาเขาสวนไปไปพาไปไหว้พระพุทธรูปในถ้ำมาท่านมันว่า
บ่ ครับผมอืม
พระพุทธรูปมันเว้ากับเปลี่ยนบาทนี่ยกนิ้วขึ้นแล้วเว้าออกมาเลย
ครับผม
เกิดมาชาติไหนภพไหนก็ทุกขังอนิจจังอนัตตาอย่างนี้แหละโยมว่าท่านท่าน้ว่า
โอ
อ่า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าสามแปดสาม อ่าหกศูนย์หก อ่าแล้วก็สาม แปดศูนย์หรือสามหกศูนย์ตัดเล่นอยู่ในนี้พี่น้องท่านผู้ชม
อืม
โอ้ยเจ็ด เจ็ดแปดสามอะไรจังไหนพี่น้อง หืมเฮ็ดจังซี่เป็นเจ็ดแปดสามได้จังไหน
หืม
เอาว่างไว้ก่อนดูผู้เกี่ยมเพชรสอนให้เพิ่งด้วย
จังซี่บ่
อ่าเอามาจบครบกันด้วย เอฟ ซี คือว่าตีเจ็ดแปดสามเหมือนกัน
โอ้ เอฟ ซี บอกบ่
<laughs> เอาต่างๆนานาแต่ผู้เยี่ยมเฉลยให้แล้วพี่น้องท่านผู้ชมเฉลยให้แล้ว สามแปดสามหก ศูนย์หก สามแปดศูนย์ สามหกศูนย์อยู่ในนี่พี่เบิดพี่น้องอยู่ในนี่เบิด
อืม
เอาบัดนี้มา ตามความรู้สึก ผู้เยี่ยมฝันบ่ครับผมฝันต่อเนื่องบ่ถอดจิต
ฝันตอนนี้
ต่อเนื่อง
เออผู้ขาว่าเป็นศูนย์นี่เราสิเป็นประธานให้หมู่เลย
โอ้ โอ้ตัวศูนย์นี่จะไม่แห้งมันบ่
เออ
งวดนี้เล่นศูนย์ได้บ่
เออ ศูนย์ทั้งสองตัวนะเพิ่นเอามาจดกันเป็นแปด
โอ้ศูนย์สองตัวมาจดกันเป็นแปด
เออตัวละว่า
ห้วยสิว่าแปดสองสิวะโอ้มันหลายตัวเนาะ
แปด แปดศูนย์บ่วะ
นี่ครับท่านผู้ชมมา เฉลยปัญหากันเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ อาจารย์ตีมตัวใด
โอ้ก็เอาตามเพิ่นตีนั่นแหล้ว
ครับผม
อ่าเพิ่นว่าจั่งใดก็จั่งซั้น
เฮ้ยเลขฝันใช่ไหมเสื้อเท่าไว้บ่คือเลขคำนวณดอกพี่น้อง
บ่อ้าวฝันกับฝัน
คันคำนวณกับเลขกันผู้ดำผู้ขาวมันใครเนี่ย
บ่
อ่า
โอ้
อืมเอ้า ก็วานเพิ่นเว้าแสดงธรรมเนาะก็ไผสิไปเชื่อเนาะจังซี่
<laughs> อ่ะแล้วครับพี่น้องผู้ชม เอามานี่มาหันมา นั่งสนทนาธรรมกันปู่เยี่ยมจะ ไปยังไงบ้างใดงวดที่แล้วโชคดีบ่นึกปู่เยี่ยม
ว้าย
ก็ได้ยินข่าวว่าถูกเป็นแสนนี่ดีบ่
ได้น้ำปูดำปูขาวอยู่ตัวเออ
บ่โอ้ยรักถือ
เออ
โอ้เราบ่ส่วนแอดเลยเนาะ ทั่วไปหาจัก